วันนี้จ๊ะจ๋าพาทัวร์บ่อน้ำร้อนผาเสริฐอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายห่างจากตัวเมืองประมาณ 20 กิโลนะคะ บริเวณที่เราจะสามารถแช่น้ำร้อนได้ ก็มีทั้งที่กลางแจ้งนะคะ ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำที่ดูกว้างใหญ่มากเลย ใครที่จะมาแช่น้ำร้อนก็อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์มาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัว เสื้อผ้าที่จะมาเปลี่ยนหรือเสื้อผ้าที่ใช้แช่ลงสระ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำร้อนที่ร้อนมากๆ 80 กว่าองศานะคะ ไม่สามารถที่จะลงเล่นได้นะคะ เด็กๆต้องระวังด้วย เวลามากับผู้ปกครองต้องอยู่กับผู้ปกครองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูอัตราค่าบริการนะคะ นี่เลยถ้าเป็นอัตราค่าบริการสระว่ายน้ำร้อนกลางแจ้งเนี่ยเด็กแค่ 10 บาท ผู้ใหญ่ 30 บาทนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ที่กล่าวมานะคะ ดูค่ะสระกว้างมาก น่าเล่นมากนะคะ ดังนั้นเด็กๆถ้าสนใจก็อย่าลืมอ่านโบรชัวร์แนะนำวิธีการแช่น้ำร้อนกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะ แช่น้ำร้อนได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ
แล้วก็การแช่ตัวให้เริ่มจากการค่อยๆหย่อนเท้าแช่นะลูก หย่อนเท้าแช่ลงไปก่อน ไหนคะตรงไหน ห้ามสูบบุหรี่แล้วก็ห้ามกินเหล้า คนที่สูบบุหรี่หรือว่ากินเหล้าเนี่ยเขาไม่แนะนำนะลูกนะ ตรงนี้เขาก็แนะนำวิธีการแช่ไงลูกอะเราควรเริ่มจากการเอาเท้าแช่ก่อน แล้วก็เอาขาลงไป แล้วก็ลูบแขนลูบขา ใช่ อันนี้เขาก็จะบอกระยะเวลาในการแช่อย่างจ๊ะจ๋าเป็นเด็กก็แช่ไม่เกิน5 นาทีค่ะ ถ้าถามพี่สิลูก
ห้องส่วนตัวคนเดียว50
นะพร้อมไหมโอเคนะ100 บาทเรามากัน3 คนนะลูกนะไปเดินตามพี่ไปเลยค่ะ
สำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าและครอบครัวก็จะมาแช่น้ำร้อนที่ห้องส่วนตัวนะคะ อัตราค่าบริการเนี่ยสำหรับห้องส่วนตัวที่สำหรับแช่เนี่ยเรา3คนอยู่ที่ 100 บาท คนเดียวอยู่ที่ 50 บาท 2 คนอยู่ที่ 80 บาทจ้า
แต่ว่าเด็กแช่นานไม่ได้นะคะ ไม่เกินกี่นาทีนะ
นี่เลยค่ะ บ่อน้ำร้อนก็จะมีก๊อกให้เราเติมน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ก็ปรับอุณหภูมิให้เหมาะสม อันนี้จ๊ะจ๋าอยู่ด้วย แม่ก็เลยใส่น้ำร้อนเนี่ยไม่ร้อนมากนะคะ ให้จ๊ะจ๋าได้เล่นน้ำได้เพลินๆ ที่สำคัญบ่อไม่ได้ลึกมาก เด็กความสูง 1 เมตรสามารถยืนได้สบายเลยค่ะ หากใครที่ได้มาเที่ยวจังหวัดเชียงรายก็อย่าพลาดที่จะมาแช่น้ำร้อนที่บ่อน้ำร้อนผาเสริฐนะคะ และใกล้ๆนี้ยังมีน้ำตกห้วยแก้วหมู่บ้านอาข่าให้เราได้เที่ยวด้วยนะคะ แบบธรรมชาติ แล้วมาเที่ยวกันนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายวันนี้บ๊ายบายค่ะ และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ หัวใจ คอมเมนต์ให้จ๊ะจ๋าพร้อมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปที่ออกจากบ่อน้ำร้อนผาเสริฐไปเที่ยวหมู่บ้านอาข่าและน้ำตกห้วยแก้วกันค่ะ